ลงมาจากตรงกลางเลยค่ะ ตอนแรกว่าจะเข้า ห้องคอม คอมมู แต่พอดีเดินเลย
เฮ้ยอย่า สีแดงเป็น สีแดงเป็น
มีคนขอมานาเล็ก
สีแดงหลุดไปแล้ว
เรารับค่าหัวมา
อย่าไปทางนั้นเฮ้ย
เห็นไหมเห็น
โอ้ว้าว ว้าว โอ้โหพูดไม่ออกเลยว่ะ <laughs> ไปปั้นตุ๊กตาหิมะ อืมฮึเอ้า
เห็นบ้างอะผมเปิดไฟเร็วมากอะ
อุ้ย
เร็วมากจริง
น้องฟอง
ยังไงใครฆ่า
ใครฆ่าฟอง
มันจะต้องมีคนที่ แค้นมากแน่ๆเลยอะเอาจริงๆ เขาอยู่หน้าไอ้นี่เลยอะหน้าจอคอมเลยอะ
คนที่แค้นฟองก็น่าจะเป็นจอห์นสโนว์ครับ
เดินไปเดินมาผ่านผมบ้างไหม
เราจะไปปั่นตอนนี้ไม่ได้เราเป็นฆาตกร
ไม่ล่ะใครอะ
แน่ เป็นผู้พิทักษ์ศพซะด้วย
ผมแค่เอาไม้ไปแย่แย่แย่
เดี๋ยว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 
แย่แย่
ใครผ่านปะ
ขอ ได้พี่ก้องเห็นใครผ่านบ้างพี่ต้องเห็นละถ้างั้นอะ
แต่ ตรงไหนตรงหินใช่ไหมไม่เห็นเลยพี่เห็นใครเลยไม่เห็นใคร
เออ งั้นเอ็มฆ่าเองหมดเองเหรอหรือยังไง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นจะทำอย่างนั้นไปทำไม
เอ็มมาจากทางไหน
ใครวางอยู่ไหน
มาจากทางไหน
พลตำรวจไข่หวานจัตวาอยู่เมดเบย์ครับ
อยู่เมดเบย์ สีแดงน้ำตั้นล่ะ
เลยผม LAMPTAN อยู่ไฟ
อยู่ไฟครับ
อ๋อเหรอ
ตอนนี้ก็มี เอ็มมาจากทางไหนครับแล้วเจอศพอะ
ลงมาจากตรงกลางเลยค่ะตอนแรกว่าจะเข้า ห้องคอมคอมมูแต่พอดีเดินเลยก็เลยมาเข้าประตูอันนี้แล้วก็
โขดหินอ๋อไอโขดหินด้านขวาใช่ไหมครับใช่ไหม
ขึ้นมาเจอเลย ตอนไฟสว่างพอดี
ที่เหลือบๆไปด้านขวาหน่อยใช่ไหม
อืม
ถ้าอยู่
ลงมาจากจุดเกิดเร็วมากอะเพราะเราลงมาไม่แวะที่ไหนนะไฟเฟยก็ไม่จะเปิดนะเดินลงตรงลงมาเลยอะ
โอเคมีกล้องมีพี่ก้องกับเอ็มนะรอบนี้
อืม
อ้าวเฉยเลย
ผมด้วยผมซ้าย
อะไรวะเนี่ย
อเล็กอยู่ไหนนะ
ซ้ายครับ
เอาไงดี
お前はもう死んでいる。何？
นี่ผมจะปาดจอห์นสโนว์แล้ว cooldown มันไม่ตี
ไม่ค่ะไม่
ทำอย่างนั้นเหรอ
อะไรนะ
ไอ้ผมพูดผิดครับผมบอกว่าผมจะทำ quest ถูพื้นครับโทษครับ ผมพูดผิดครับผมพูดผิดครับผมพูดผิดครับ
จะปาดผมแล้วเหรอโอ้ยใจร้ายจังเลยอ่ะ
มันไม่ติดนะ เอาไงเอาคุณจอห์นสโนว์ออกให้เขาดีใจก่อนดีไหม
ดีครับดีครับดีครับผมบวชแล้วครับผมบวชแล้วครับ
มันจะปาดไม่ได้ไง
โอ้โห มาเวนี้เลยเหรอเรา
อะไรกันเนี่ย
ถือว่าคุณพลาดเองครับผม อุ้ย
เอ้า
อ๋อ
คนลืมโขหมดเลย
อีกทางให้เขา
ปล่อยเขาเดินนะครับเชื่อผมจะปาด ผมจะปาดจอห์นสโนว์แหละ อย่ามาอยู่ใกล้กู ใครวะใคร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 
ผมฆ่าอเล็กเดือ
ไป
ผมฆ่าอเล็กเดือ
ไปไปเฮ้ยอย่าอย่าสีแดงเป็น สีแดงเป็น
มีคนขอมาหน้าเล็ก
สีแดงหลุดไปแล้ว
เรารับค่าหัวมา
ไปทางนั้นเฮ้ย ตายแล้ว
โอเค อุ้ย
เอ้า
ไม่อเล็กตายอเล็กตาย
กลัวตัวเองก็
ความหวังนั่งน้ำตา
พี่ก้องพี่ผมขอโทษพี่
กล้องอยู่ไหนพี่สรุป
Coming like a Hellcat.